สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้กลับมาพบกับคุณครูหนึ่งอีกแล้วนะคะ ในวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะลูกเราก็จะมาเรียนรู้ต่อเนื่องกันในชั่วโมงที่แล้วนะคะ ในเรื่องของหลักของการเลือกซื้อสินค้าและบริการนะคะ แต่ในวันนี้นั้นครูหนึ่งนะคะก็จะมาพูดเพิ่มเติมนะคะ ลูกให้ความรู้เพิ่มเติมนะคะ เกี่ยวกับสิทธิของผู้บริโภคนะคะ ซึ่งเด็กๆที่เข้าเรียนออนไลน์กับคุณครูหนึ่งนั้นนะคะ ก็ได้เรียนเรียบร้อยไปเรียบร้อยนะคะ ในช่วงเช้านะคะ ส่วนเด็กๆที่เข้ามาติดตามย้อนหลังนะคะ ให้เด็กๆศึกษาความรู้นะคะ ลูกไปพร้อมๆกับเพื่อนจากคลิปวิดีโอนี้ที่คุณครูหนึ่งได้ส่งให้นักเรียนนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเรามาต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ สัปดาห์ที่แล้วเราเรียนในเรื่องของหลักการเลือกซื้อสินค้าและบริการไปแล้วนะคะ เด็กๆได้นำความรู้ที่เราได้เรียนไปได้ใช้ในชีวิตประจำวันไหมคะ สำหรับวันนี้หัวข้อที่เราจะเรียนรู้กันนะคะ ก็คือเกี่ยวกับสิทธิของผู้บริโภคนะคะ เราในฐานะผู้บริโภคนะคะลูกเราได้รับสิทธิในเรื่องของความคุ้มครองนะคะ ในการซื้อสินค้าและบริการอะไรบ้างนะคะ ความรู้ในวันนี้จะเป็นประโยชน์อย่างมากเลยนะคะ หวังว่าเด็กๆจะตั้งใจเรียนนะคะ และ ทำกิจกรรมไปพร้อมกับคุณครูนะคะ พร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วเชิญเลยค่ะ ค่ะก่อนที่เราจะไปรู้จักสิทธินะคะลูกของผู้บริโภคนะคะ เราลองมาทบทวนก่อนสิคะลูกว่าเรานะคะลูกตัวเราเองเนี่ยเป็นผู้ผลิตหรือผู้บริโภคนะคะ ใช่แล้วค่ะลูกตัวเรานะคะก็คือเป็นผู้บริโภคนะคะลูกผู้ที่ความหมายของผู้บริโภคนิยามของคำนี้นะคะ ก็คือผู้ที่มีบทบาทในการเลือกซื้อสินค้าและบริการต่างๆนะคะลูกแต่สินค้าและบริการที่เราไปเลือกใช้บริการหรือเลือกซื้อมานั้นนะคะลูก ต้องได้คุณภาพนะคะ ราคาคุ้มกับคุณภาพที่เราได้ซื้อไหมนะคะ ถ้าสมมติว่าเราไปซื้อมาแล้วนะคะ ลูกปรากฏว่าคุณภาพที่เราได้รับนะคะ ไม่คุ้มค่ากับราคา หรือก่อให้เกิดอันตรายกับตัวเรานะคะลูกเราสามารถที่จะเรียกร้องค่าเสียหายนะคะลูกหรือว่าเราจะได้รับการดูแลนะคะตามสิทธิของผู้บริโภคนะคะ ในแต่ละด้านนะคะลูกซึ่ง สิทธิผู้บริโภคที่คุณหนึ่งจะให้ความรู้เพิ่มเติมต่อจากนี้นะคะ เด็กๆลองมาดูกันสิลูกว่าเด็กๆเคยพบเจอปัญหาแบบนี้ไหมคุณหนึ่งขอยกตัวอย่างนะคะ เช่น ถ้าสมมติว่าเด็กๆต้องการไปซื้อขนม หรือว่าเด็กๆต้องการไปซื้อสินค้าประเภทอื่นๆนะคะลูก ในโฆษณาเนี่ยครูหนึ่งไม่ได้เจาะจงนะคะว่าสินค้าประเภทอะไรแต่ว่าในโฆษณาชวนเชื่อนี่ค่ะลูกหรือโฆษณาที่เด็กๆได้เห็นตามทีวีนะคะลูกหรือว่าแม้กระทั่งตามแอปพลิเคชันต่างๆที่มีการโฆษณาแข่งขันกันมากมายในปัจจุบันเนี่ย ในภาพตัวอย่างนั้นนะคะสมมุติหนูว่าหนูอยากไปซื้อ ชีสแฮมชีสสักหนึ่งห่อใช่ไหมคะปรากฏว่าในภาพโฆษณาเนี่ยค่ะลูกโอ้โหชีสแผ่นนั้นเนี่ยค่ะแผ่นใหญ่มากดูน่ารับประทานมากแต่พอเมื่อเด็กๆได้ไปซื้อปุ๊บปรากฏว่าเด็กๆแกะออกมาแผ่นชีสเหลือแผ่นนิดเดียวอย่างเงี้ยค่ะลูกแบบนี้นะคะถือว่า เจ้าของผลิตภัณฑ์นะคะลูกมีเจตนานะคะที่จะโฆษณาเกินจริงแล้วเราสามารถที่จะเรียกร้องค่าชดเชยความเสียหายตรงนี้นะคะหรือเอาผิดกับผู้ผลิตได้ยังไงบ้างเรามาติดตามกันดูนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะลูกนักเรียนเคยได้ยินคำว่าพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภคไหมคะพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภคนะคะลูกมีการประกาศใช้ตั้งแต่พ.ศ. 2522 แล้วนะคะซึ่งพระราชบัญญัตินี้นะคะลูกก็จะเป็นเกี่ยวกับการคุ้มครองนะคะสิทธิของผู้บริโภคเราที่ควรจะได้รับนั่นเองนะคะเพื่อไม่ให้พ่อค้านะคะหรือผู้ผลิตนะคะเอาเปรียบกับเราในฐานะผู้บริโภคได้นะคะลูกซึ่งพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภคนั้นนะคะได้กำหนด หรือบัญญัติขึ้นนะคะว่า สามารถคุ้มครองผู้บริโภคเองหรือตัวเราในฐานะผู้ที่ไปซื้อสินค้าและบริการเนี่ยค่ะไว้5ประการซึ่งประกอบด้วยอะไรบ้างเราไปดูประการที่1นะคะ สิทธิที่1นะคะที่นักเรียนนะคะหรือผู้บริโภคจะได้รับนะคะก็คือสิทธิในเรื่องของอิสระในการเลือกซื้อสินค้าหรือบริการต่างๆนะคะไม่ว่าเราจะไปซื้อสินค้าหรือเข้ารับบริการนะคะสถานที่ต่างๆนะคะเราควรได้รับอิสระที่จะเลือกสินค้าด้วยตนเองนะคะไม่ถูกชักจูงนะคะรู้จักบุคคลอื่นนะคะที่มีเจตนาแสดงความ ไม่เป็นธรรมกับเรานะคะไม่ว่าจะโดนชักจูงในเรื่องของของแถมนะคะหรือโปรโมชั่นต่างๆที่มาให้ข้อเสนอแนะกับเราแต่ถ้าเราไม่สนใจสินค้าประเภทนั้นนะคะลูกเราสามารถที่จะปฏิเสธได้นะคะเพราะสิทธิพื้นฐานของเราที่พระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภคได้กำหนดไว้นะคะก็คือสิทธิในเรื่องของอิสระในการที่จะเลือกซื้อสินค้านะคะหรือเข้ารับบริการนะคะสถานที่ต่างๆนะคะอย่างอิสระ ส่วนประเด็นที่2นะคะสิทธิที่2ที่เราจะได้รับนั้นคืออะไรเราไปติดตามเลยค่ะ ต่อมานะคะลูกคือสิทธิที่2นะคะที่ผู้บริโภคจะได้รับนะคะก็คือการได้รับข้อมูลข่าวสารจากโฆษณานะคะหรือการแสดงคุณภาพของสินค้าและบริการอย่างถูกต้องและเพียงพอนะคะนั่นหมายถึงว่าสิทธิที่เราจะได้รับจากการโฆษณาหรือแสดงฉลากตามความเป็นจริงนะคะไม่ว่าเราจะได้รับข้อมูลนะคะเกี่ยวกับสินค้าหรือบริการประเภทต่างๆเราต้องได้รับข้อมูลอย่างถูกต้องนะคะไม่ชักจูงให้เราหลงผิดนะคะในเรื่องของสินค้าหรือบริการอย่างไม่เป็นธรรม เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ลูกนะปัจจุบันเนี่ยการโฆษณาต่างๆเนี่ยมีมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นการดึงนักแสดงดารานะคะนักร้องนะคะที่ ทุกคนได้ให้ความสนใจนะคะหรือแม้กระทั่งตัวการ์ตูนต่างๆนะคะที่เด็กๆชอบเหล่านั้นล้วนแต่นำมาสร้างเป็นโฆษณานะคะเพื่อให้ผู้บริโภคนะคะลูกเกิดความสนใจในสินค้าของตนเอง แต่ว่าเมื่อสินค้าต่างๆได้มีการโฆษณาออกมาแล้วสินค้าเหล่านั้นนะคะต้องมีคุณภาพอย่างที่โฆษณาไว้ถ้าสมมุติว่าสินค้าที่เราไปซื้อมาแล้วโฆษณาเนี่ยบอกว่า คุณหนึ่งขอยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะคะลูกสมมติคุณหนึ่งไปซื้อดินสอสีแท่งเนี้ย นะคะดินสอสีกล่องนี้มาปรากฏว่าในฉลากเนี่ยค่ะเขียนบอกว่าในกล่องดินสอสีกล่องเนี้ย มีดินสอสีทั้งหมด20แท่งแต่ปรากฏว่าพอคุณหนึ่งไปซื้อมาแล้วคุณหนึ่งมาเปิดใช้ปรากฏว่าดินสอสีในกล่องนี้มีเพียงแค่18แท่ง แสดงว่าบนฉลากกับความเป็นจริง ตรงกันไหมคะลูก ถูกต้องค่ะไม่ตรงกันน่ารักมากลูกไม่ตรงกันนะคะแถม บอกว่ามี20แท่งแต่ปรากฏว่ามีแค่18แท่งเพียงพอไหมลูก ใช่แล้วค่ะไม่เพียงพอเราในฐานะผู้บริโภคได้รับความเป็นธรรมไหม ที่ ดูจากฉลากสินค้า แล้วปรากฏว่ากับเรื่องจริงไม่ตรงกันข้อมูลไม่ตรงกัน ตรงนี้แหละลูกเราที่ในฐานะผู้บริโภคนะคะสามารถที่จะเรียกร้องสิทธิตรงนี้ได้เพราะเราไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการโฆษณานะคะหรือการแสดงฉลากสินค้าตามความเป็นจริงนะคะ ในปัจจุบันเด็กๆจะสังเกตได้ว่าไม่ว่าหนูอาจจะเคยเห็นนะคะลูกคุณพ่อคุณแม่ของเราเมื่อได้รับพัสดุมาแล้วเนี่ยจะมีการอัดคลิปวิดีโอสินค้าไว้ก่อนหรือถ่ายภาพไว้ก่อนเพราะว่าปัจจุบันได้มีการโฆษณานะคะเกินความเป็นจริงนะคะลูกหรือเอาเปรียบผู้บริโภคโดยการไม่ส่งสินค้านั้น นะคะให้ตรงตามกับที่เราได้สั่งไปเพราะฉะนั้นวิธีป้องกันที่ดีที่สุดก็คือก่อนที่จะแกะสินค้านะคะลูกเราจะต้องมีการบันทึกวิดีโอหรือว่าถ่ายภาพนะคะเพื่อที่ว่าถ้าเราได้สินค้าไม่ตรงกับโฆษณาหรือสินค้าที่เราสั่งไปเราสามารถนำภาพตรงนี้ลูกไปแจ้งความได้นะคะที่สถานีตำรวจเพื่อเอาผิดกับ ผู้ผลิตนะคะหรือร้านค้าที่เราสั่งสินค้าไปนั่นเองนะคะอันนี้ก็คือสิทธิที่2นะคะที่ผู้บริโภคจะได้รับ ต่อไปนะคะลูกเรามาดูสิทธิที่3นะคะที่เราจะได้รับนะคะ ส่วนสิทธิที่3นะคะที่เราจะได้รับนะคะก็คือสิทธิในเรื่องของการได้รับความปลอดภัยจากการใช้สินค้าและบริการนั่นเองนะคะลูกไม่ว่าจะเป็นสินค้าหรือบริการนะคะทุกประเภทนะคะที่ได้ผลิตออกมาให้ผู้บริโภคใช้เนี่ยค่ะลูกล้วนแต่ต้องเป็นสินค้าที่ได้คุณภาพและได้มาตรฐานนะคะซึ่งสินค้าและบริการต่างๆนะคะเมื่อผลิตออกมาแล้วสิ่งที่ควรคำนึงก็คือในเรื่องความปลอดภัยของผู้บริโภคนะคะลูกซึ่งสามารถดูได้ง่ายๆเลย ข้างๆผลิตภัณฑ์หรือสินค้าต่างๆนะคะลูกจะมีวิธีการใช้อย่างชัดเจนนะคะนั่นเพื่ออะไรเพื่อป้องกันอันตรายที่จะเกิดขึ้นนะคะกับชีวิตเรานะคะลูกหรือทรัพย์สินของเรานั่นเองในกรณีที่เราสามารถนะคะใช้งานได้ตามคำแนะนำนะคะหรือใช้งานอย่างระมัดระวังนะคะตามสภาพของสินค้านะคะหากสมมุติว่าเราใช้งานตามคำแนะนำแล้วนะคะใช้สินค้าด้วยความระมัดระวังนะคะตามที่ได้ให้คำแนะนำไว้ในฉลากนะคะ ถ้าเรายังได้รับอันตรายนะคะหรือเกิดความเสียหายนะคะจากสินค้าประเภทนั้นๆนะคะสิทธิตรงนี้นะคะถือว่าเราได้ถูกละเมิดนะคะสิทธิในเรื่องของการได้รับความปลอดภัยจากการใช้สินค้าและบริการนะคะซึ่งเราสามารถที่จะเอาผิดกับผู้ผลิตได้เช่นกันนะคะในเรื่องของสิทธิที่3นะคะต่อไปในเรื่องของสิทธิที่4นะคะที่คุณครูหนึ่งจะพูดถึงนะคะให้เด็กๆได้นำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของตนเองเราไปชมกันเลยค่ะ เรามาดูในสิทธิที่4นะคะที่ผู้บริโภคจะได้รับความคุ้มครองนะคะก็คือสิทธิในเรื่องของการได้รับการพิจารณาและชดเชยความเสียหายนะคะโดยผู้บริโภคนะคะเราจะได้รับความคุ้มครองนะคะและชดใช้ค่าเสียหายได้ในกรณีที่เราถูกละเมิดสิทธิของผู้บริโภคนะคะคุณหนึ่งขอยกตัวอย่างนะคะลูกเมื่อเราไปซื้อแชมพูมายี่ห้อหนึ่งนะคะปรากฏว่าเราชำระเงินเรียบร้อยแล้วเมื่อกลับมาถึงบ้านเรานำแชมพูนั้นนะคะมาสระผมนะคะลูกปรากฏว่าสระผมไปยังไม่เสร็จเลยนะคะขณะที่สระไปอยู่นั้นผมเราเกิดร่วงลงมานะคะแล้วเกิดปวดแสบปวดร้อนศีรษะไปหมดเลยนะคะ เรารีบล้างออกนะคะ ปรากฏว่าหนังศีรษะของเราเนี่ยแดงไปหมดเลยนะคะตรงนี้นะคะลูกถือว่าเราถูกละเมิดสิทธิของผู้บริโภคในเรื่องของความปลอดภัยใช่ไหมก่อนเมื่อสักครู่ที่เราได้เรียนกันไปนะคะตรงนี้นะคะลูกเราสามารถที่จะเรียกร้องนะคะหรือฟ้องร้องเรียกความเสียหายจากผู้ผลิตได้นะคะถือว่าผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยค่ะลูกก่อให้เกิดอันตรายต่อร่างกายนะคะหรือลูกค้าได้นะคะแต่ว่าการจะพิจารณาและชดเชยความเสียหายนั้นนะคะ ก็ต้องมีกระบวนการนะคะอย่างยุติธรรมนะคะไม่ว่าจะทั้งเป็นต่อผู้บริโภคเองหรือผู้ผลิตเองนะคะอันนี้ก็คือในเรื่องของสิทธิที่4นะคะต่อไปเรามาดูในสิทธิสุดท้ายลูกสิทธิที่5นั่นเองนะคะว่าสิทธิที่5ที่ผู้บริโภคได้รับความคุ้มครองนั้นคือสิทธิเกี่ยวกับอะไรนะคะ เรามาดูสิทธิสุดท้ายนะคะที่ผู้บริโภคนะคะจะได้รับความคุ้มครองนะคะก็คือสิทธิได้รับความเป็นธรรมในการทำสัญญานะคะไม่ว่าจะเป็นทำสัญญาเกี่ยวกับบริษัทต่างๆห้างร้านต่างๆนะคะหรือร้านค้าต่างๆนะคะในการซื้อสินค้านะคะเราจะต้องได้รับข้อสัญญาโดยไม่ถูกเอาเปรียบนะคะจากผู้ผลิตนะคะคุณหนึ่งลองยกตัวอย่างง่ายๆนะคะลูกอย่างเช่นว่าคุณพ่อของเราเนี่ยค่ะลูก ต้องการซื้อมอเตอร์ไซค์ยี่ห้อหนึ่ง ปรากฏว่าได้ทำสัญญานะคะกับ ร้าน จำหน่ายมอเตอร์ไซค์นะคะหรือรถจักรยานยนต์นะคะปรากฏว่าได้ร่างสัญญาเรียบร้อยแล้วนะคะคุณพ่อได้อ่านสัญญาเรียบร้อยคุณพ่อได้มีการเซ็นชื่อตกลงนะคะลูกและชำระเงินเรียบร้อย แต่เมื่อถึงเวลา ที่จะส่งมอบรถจักรยานยนต์นะคะปรากฏว่าผู้ขายเองนะคะหรือร้านจำหน่ายรถจักรยานยนต์เนี่ยค่ะลูกไม่นำสินค้ามาให้ตามที่คุณพ่อได้ทำสัญญาตกลงไว้นะคะตรงนี้นะคะลูกเราสามารถที่จะ ฟ้องร้องนะคะ ต่อผู้จำหน่ายรถจักรยานยนต์นะคะหรือผู้ขายสินค้าเนี่ยในการส่งมอบสินค้าให้กับเราได้นะคะลูกเพราะว่าอะไรเพราะว่าเรามีสัญญาค้าขายเรามีหลักฐานนะคะที่เราได้ทำไว้กับ ร้านจำหน่ายรถจักรยานยนต์ตรงนี้ค่ะลูกคุณพ่อของเรานะคะสามารถที่จะเรียกร้องหรือฟ้องร้องนะคะเรียกความเสียหายได้นะคะลูกอันนี้ก็คือในเรื่องสิทธิที่5นะคะในเรื่องของการได้รับความเป็นธรรมนะคะในการทำสัญญาต่างๆนะคะเมื่อเด็กๆได้เรียนกับคุณครูหนึ่งนะคะไปทั้ง5สิทธินะคะที่ ผู้บริโภคที่จะได้รับความคุ้มครองนะคะ คุณครูหนึ่งลองมาทบทวนสิคะลูกว่าเด็กๆได้เรียนกับคุณครูหนึ่งไปแล้วเนี่ยเด็กๆจำได้ไหมคะลูกว่าทั้ง5สิทธินะคะที่ผู้บริโภคนะคะจะได้รับความคุ้มครองนะคะมีอะไรบ้างเรามาทบทวนกันก่อนค่ะลูก สิทธิที่1สิทธิที่1คืออะไรคะ สิทธิที่1นะคะก็คือคุณหนึ่งทบทวนนะคะลูกเราทบทวนไปพร้อมๆกันนะคะสิทธิที่1ก็คือสิทธิในเรื่องของการเลือกซื้อสินค้าและบริการอย่างอิสระนะคะสิทธิที่2นะคะก็คือในเรื่องของการได้รับข้อมูลข่าวสารการโฆษณานะคะอย่างถูกต้องมีคุณภาพนะคะและเพียงพอนะคะ สิทธิที่3นะคะสิทธิที่เราจะได้รับความปลอดภัยนะคะในการซื้อสินค้าหรือใช้บริการต่างๆนะคะส่วนสิทธิที่4นะคะก็คือสิทธิในเรื่องของการได้รับความ ชดเชยนะคะในกรณีที่เกิดความเสียหายไม่ว่าจะเป็นตัวร่างกายเราเองหรือทรัพย์สินของเรานะคะ ส่วนสิทธิสุดท้ายก็คือสิทธิที่เราจะได้รับความเป็นธรรมในการทำสัญญาต่างๆเห็นไหมคะลูกในการที่จะไปซื้อสินค้าหรือเข้าใช้บริการต่างๆนะคะเราในฐานะผู้บริโภคนะคะลูกเพื่อป้องกันการเอารัดเอาเปรียบนะคะจากผู้ผลิตนะคะที่มีความไม่ยุติธรรมกับเรานะคะเรามีความคุ้มครองนะคะจากพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภคนะคะลูกความรู้เหล่านี้นะคะเด็กๆสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเด็กๆรวมถึง เด็กๆสามารถนำความรู้ตรงนี้นะคะไปเล่าให้กับผู้ปกครองของเราฟังนะคะ ผู้ปกครองบางท่านท่านอาจจะไม่ทราบแต่เด็กๆได้เรียนกับคุณครูหนึ่งไปแล้วในวันนี้เด็กๆสามารถนำความรู้ตรงนี้นะคะลูกไปเล่าสู่คุณพ่อคุณแม่ของเราฟังนะคะสำหรับความรู้ที่ได้รับนะคะต่อไปนี้เราจะเป็นในเรื่องของการทำแบบฝึกหัดแล้วว่าเด็กๆสามารถนำความรู้วันนี้ไปทำแบบฝึกหัดได้ไหมนะคะแบบฝึกหัดเราจะทำหน้าไหนนั้นให้เด็กๆไปเตรียมคู่มือนะคะกิจกรรม นะคะแบบฝึกหัดนะคะวิชาสังคมมานะคะเล่มสีม่วงนะคะที่คุณครูหนึ่งเคยแจกให้เด็กๆไปแล้วคุณหนึ่งยกตัวอย่างให้ดูเล่มนี้ค่ะลูกเด็กๆไปนำแบบฝึกหัดเล่มนี้มานะคะแล้วเด็กๆเปิดไปนะคะลูกซึ่งเพื่อนๆที่เข้าเรียนออนไลน์กับคุณครูหนึ่งคุณครูหนึ่งได้ พาทำไปแล้วในชั่วโมงนะคะแต่เด็กๆที่เข้ามาติดตามย้อนหลังนะคะเด็กๆก็ต้องทำนะคะแบบฝึกหัดนะคะหน้า164นะคะลูกข้อที่1นะหน้า164ข้อที่1นะคะลูก ย้อนหลังด้วยนะคะเพื่อเก็บเป็นคะแนนนะคะอ้าวเราไปต่อในเรื่องของแบบฝึกหัดนะคะลูกคุณหนึ่งจะยกตัวอย่างให้เด็กๆดูก่อนนะคะแล้วค่อยเริ่มทำแบบฝึกหัดกันนะคะ สุดท้ายนะคะก่อนจากกันวันนี้นะคะลูก แบบฝึกหัดที่เด็กๆจะต้องทำนะคะก็คือหน้า 164 นะคะเล่มสีม่วงเล่มนี้นะคะ ทั้งหมดจะมี 4 ข้อนะคะลูกคุณแจกคุณหนึ่งยกตัวอย่างให้เด็กๆดูก่อน 1 ข้อนะคะส่วนอีก 3 ข้อที่เหลือนะคะเด็กๆไปทำเป็นการบ้านและส่งคุณครูหนึ่งเพื่อเป็นคะแนนเก็บนะคะแต่เพื่อนๆที่เข้าเรียนออนไลน์กับคุณครูหนึ่งเมื่อเช้านี้คุณครูหนึ่งได้พาทำในชั่วโมงแล้วนะคะ เรามาดูตัวอย่างนะคะลูกคุณหนึ่งขอยกตัวอย่างให้เด็กๆดูนะคะตัวอย่างที่1นะคะพนากรซื้อดินสอ1ห่อนะคะจากร้านค้า ซึ่งฉลากระบุว่าบรรจุ 84 แท่ง แต่พนากรนับได้ 80 แท่งเท่านั้น ถูกต้องตามที่โฆษณาไว้ไหมลูก เพราะว่าบนฉลากบอกว่า 84 แท่งแต่ปรากฏว่าจริงๆแล้วมีแค่ 80 แท่ง คำถามคือพนากรถูกละเมิดสิทธิในด้านใด ด้านไหนคะ เกี่ยวกับการโฆษณา เกี่ยวกับการระบุ ฉลากสินค้าไม่ตรงกับความเป็นจริง ถูกต้องค่ะลูกก็คือสิทธิที่จะได้รับในเรื่องของการรับข้อมูลข่าวสารจากการโฆษณานะคะหรือการแสดง คุณภาพของสินค้า ว่าถูกต้องไหมถูกต้องไหมลูกฉลากบอก 84 แต่ได้ 80 เอง ใช่แล้วค่ะไม่ถูกต้องนะคะลูกทั้งหมดนะคะลูกคุณหนึ่งอยากให้เด็กๆค่อยๆอ่านค่อยๆวิเคราะห์นะคะว่าเด็กๆสามารถวิเคราะห์เหตุการณ์ที่เหลืออีก3เหตุการณ์ได้ไหมนะคะเมื่อเด็กๆทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะลูกเด็กๆถ่ายรูปนะคะหน้าแบบฝึกหัดนะคะพร้อมทั้งเขียนชื่อของตนเองให้เรียบร้อยนะคะแล้วส่งเข้าในอัลบั้มส่งงานวิชาสังคม นะคะลูกเด็กๆดูดีๆนะคะลูกว่าเด็กๆส่งเข้าถูกอัลบั้มไหมนะคะ บางคนนะคะลูกไปส่งเข้าอีกวิชาหนึ่งนะคะถ้าคุณครูหนึ่งเห็นทันนะคะลูกได้ตรวจสอบนะคะครูหนึ่งได้แก้ไขให้แล้วได้ย้ายอัลบั้มให้แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเด็กๆตรวจสอบก่อนนะคะลูกว่าเด็กๆส่งเข้าถูกอัลบั้มไหมนะคะสำหรับใครที่มาติดตามย้อนหลังนะคะลูกคุณครูหนึ่งต้องขอบคุณนะคะไม่ว่าคุณพ่อคุณแม่นะคะที่ท่านอาจจะติดภารกิจในช่วงกลางวันหรือว่าในช่วงเช้าตามตารางเรียนที่ไม่สามารถเข้าได้ แต่คุณครูหนึ่งขอชื่นชมนะคะ เด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามย้อนหลังนะคะ แล้วก็ได้ทำกิจกรรมใบงานที่คุณครูมอบหมายให้นะคะ ส่งพร้อมกับเพื่อนๆที่เข้าเรียนออนไลน์ในช่วงเช้านะคะ หากเด็กๆนะคะ ไม่เข้าใจตรงไหนนะคะ เด็กๆสามารถทักมาที่ ไลน์คุณครูหนึ่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งกลุ่มห้องเรียนป .4 ของเรานะคะ หรือว่าทักมาที่แชทไลน์ส่วนตัวคุณครูหนึ่งได้นะคะ คุณครูหนึ่งพร้อมให้คำแนะนำตลอดนะคะสำหรับวันนี้คุณครูหนึ่งต้องไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันในชั่วโมงหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ